สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาพบกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเวตาลนะคะ เราจะเรียนอะไรบ้างในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเวตาล ก็จะมีประวัติความเป็นมาของเรื่องนะคะ ผู้แต่งลักษณะคำประพันธ์เนื้อเรื่องแล้วก็บทวิเคราะห์นะคะ ส่วนของเนื้อเรื่องครูจะทำคลิปวิดีโอแยกไว้ต่างหากนะคะ นักเรียนคนไหนสนใจก็สามารถไปฟังหรือไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนนี้ครูจะพา รู้จักกับที่มาของเรื่องนะคะ ลักษณะคำประพันธ์แล้วก็บทเด่นๆนะคะ ตัวบทเด่นๆ รวมไปถึงบทวิเคราะห์ของเรื่องด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่มาของเรื่องนะคะ นิทานเวตาลฉบับนิพนธ์พระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เนี่ยมีที่มาจากวรรณกรรมสันสกฤตของอินเดียนะคะ โดยมีชื่อเดิมว่าเวตาลปัญจวิงสติ ศิวทาสได้แต่งไว้ในสมัยโบราณนะคะ ต่อมาก็ได้มีคนรวบรวมเอานิทานของศิวทาสเนี่ยมารวมเป็นเล่มไว้ แล้วก็มีการนำไปแปลเป็นหลากหลายภาษาด้วยกันนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือภาษาอังกฤษนะคะ โดยร้อยเอกเซอร์ริชาร์ดเอฟเบอร์ตันนะคะ ก็ได้นำมาแปลและเรียบเรียงแต่งเป็นสำนวนภาษาของตนเองให้คนอังกฤษได้อ่านนะคะ แต่ว่าแปลไม่ครบทั้ง 25 เรื่องนะคะ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เนี่ยได้ทรงแปลนิทานเวตาลจากฉบับของเบอร์ตันนะคะจำนวน 9 เรื่อง แล้วก็แปลจากฉบับของ ทอนี่อีก 1 เรื่องนะคะ รวมเป็นฉบับภาษาไทยสำนวนของกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เนี่ยจำนวน 10 เรื่องด้วยกันนะคะ ในปีพุทธศักราช 2461 นั่นเองนะคะ นิทานเวตาลเนี่ยจะเป็นนิทานที่มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นนิทานซ้อนนิทานนะคะ ก็คือมีนิทานเรื่องย่อยซ้อนอยู่ในนิทานเรื่องใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ ผู้แต่งเรื่องนี้ก็คือพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะ ผู้มีความชำนาญด้านภาษาและวรรณคดีเป็นพิเศษนะคะ ได้ทรงนิพนธ์หนังสือไว้มากมาย โดยใช้นามแฝงว่านมสนะคะนหนูมม้าสอเสือนะคะ ซึ่งทรงเลือกจากตัวอักษรตัวหลังพยางค์ของพระนามเดิมนะคะ ชื่อว่าพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสนั่นเองนะคะ ส่วนลักษณะคำประพันธ์นะคะ นิทานเวตาลแต่งเป็นร้อยแก้วนะคะ โดยนำทำนองเขียนร้อยแก้วของฝรั่งมาปรับเข้ากับสำนวนไทยได้อย่างกลมกลืนนะคะ และไม่ทำให้เสียอรรถรส แต่กลับทำให้ภาษาไทยเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้น จึงได้รับยกย่องเลยนะคะ ว่าเป็นสำนวนร้อยแก้วที่ใหม่ที่สุดในยุคนั้น เรียกว่าสำนวนนมสนะคะคำว่าใหม่ที่สุดในยุคนั้นก็คือผ่านมา100 ปีแล้วนะคะ100 กว่าปีแล้วนะคะ การใช้ภาษาอย่างที่เคยบอกไปนะคะ ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ยิ่งคนเราใช้สื่อสารกัน มันก็ยิ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะคำว่าใหม่ในสมัยก่อนกับใหม่ในสมัยนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ นี่คือลักษณะของเวตาลนะคะ ตามจินตนาการของผู้เขียนแต่ละฉบับนะคะ ก็จะจินตนาการออกมาแตกต่างกันเป็นภาพวาดหรือว่าภาพ จินตนาการที่ แต่ละคนก็จินตนาการออกมาจากคำพูดหรือตัวหนังสือที่ผู้แต่งได้แปลได้เขียนไว้นะคะ อันนี้จะเป็นภาพที่อยู่ในหนังสือเรียนของเรานะคะ นี้ต้นเรื่องเวตาลมันมีต้นเรื่องหรือว่าเรื่องใหญ่มันว่ายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ เมื่อ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา ณ เมืองอุเชนี หรือเมืองอุเชยินีนะคะ มีพระราชาทรงพระปรีชาสามารถเป็นที่เลื่องลือ ทรงพระนามว่าพระวิกรมาทิตย์ ครั้งนั้นมีโยคีตนหนึ่งชื่อสารติศีล ผูกอาฆาตพระราชบิดาของพระวิกรมาทิตย์และประสงค์ที่จะเอาชีวิตพระองค์แทนนะคะ เพื่อเป็นการบูชานางทุรคา เพราะพระวิกรมาทิตย์เนี่ยทรงมีพระราชสมภพก็คือมีวันเกิดนะคะ ตรงกัน ในวันเดือนปีและฤกษ์เดียวกันกับโยคีสารติศีลนั้นนะคะ โยคีจึงทำอุบายปลอมตนเป็นพ่อค้านะคะนำทับทิมล้ำค่าซ่อนไว้ในผลไม้มาถวายให้พระวิกรมาทิตย์ทุกวันทุกวันนะคะ ไม่ได้แจ้งจุดประสงค์นะ ตอนแรกเอามาให้ก็เอามาให้เรื่อยๆนะคะ พระวิกรมาทิตย์จึงพระราชทานพระอนุญาตให้พ่อค้าทูลขอสิ่งที่ปรารถนาเพื่อเป็นการตอบแทน คือจริงๆแล้วตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่มอบมาให้มันเป็นแค่ผลไม้นะคะ จริงๆแล้วมันมีของมีค่าตั้งมากมายนะคะทำให้พระวิกรมาทิตย์เนี่ย จะตอบแทนนะคะ ตอบแทนบุญคุณ ตอบแทนสิ่งที่ พ่อค้าให้มานะคะ ทีนี้พ่อค้าหรือโยคีสารติศีลเนี่ยจึงเปิดเผยตัวตนนะคะ ว่าตนเองไม่ใช่พ่อค้าหรอก แต่เป็นโยคี และทูลขอให้พระวิกรมาทิตย์ไปจับเวตาลในป่าช้ามาให้นะคะ เพื่อนำมากอบพิธีอย่างหนึ่ง ก็คือบูชานางทุรคานั่นแหละ และ ตามสัญญาพระวิกรมาทิตย์จะต้องเสด็จไปกับพระราชโอรสเท่านั้นนะคะ ก็คือให้ไปแค่2คน อันนี้เป็นอุบายของ โยคีนะคะ เป็นอุบายของโยคี เวตาลนั้นสิงอยู่ในซากศพ ซึ่งแขวนอยู่ที่ต้นอโศก ศพนั้นมีลักษณะตามที่กล่าวไว้ในเนื้อเรื่องดังนี้นะคะ ลืมตาโพลง ลูกตาสีเขียวเรืองๆ ผมสีน้ำตาล หน้าสีน้ำตาล ตัวผอมเห็นซี่โครงเป็นซี่ๆ ห้อยเอาหัวลงมาทำนองค้างคาว แต่เป็นค้างคาวตัวใหญ่ที่สุด เมื่อจับถูกตัวก็เย็นชืดเหนียวๆเหมือนงู ปรากฏเหมือนว่าไม่มีชีวิต แต่หางซึ่งเป็นหางแพะ ซึ่งเป็นเหมือนหางแพะนั้นกระดิกได้ เมื่อพระวิกรมาทิตย์จับเวตาลได้แล้วก่อนจะออกเดินทาง ไปพบโยคีเนี่ยเวตาลก็ได้กล่าวกับพระวิกรมาทิตย์ว่า ในเวลาเดินทางนั้นข้าพเจ้าจะเล่านิทานเล่น เพราะปราชญ์ผู้มีความรู้ย่อมใช้เวลาของตนในเรื่องหนังสือ มิใช่ใช้เวลาในการนอนและการขี้เกียจอย่างคนโง่ ในเวลาเล่านิทานนั้นข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาถามพระองค์ และพระองค์ต้องสัญญาข้อนี้เสียก่อน ข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วย คือเมื่อข้าพเจ้าตั้งปัญหา ถ้าพระองค์ตอบจะเป็นด้วยกรรมในปางก่อนบันดาลให้ตอบ หรือด้วยแพ้ความฉลาดของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าล่อให้แสดงความเย่อหยิ่งว่ามีความรู้ก็ตาม ถ้าตรัสตอบปัญหาข้าพเจ้าเมื่อใด ข้าพเจ้าจะกลับไปอยู่ที่ของข้าพเจ้า ต่อเมื่อพระองค์ไม่ตอบปัญหาเพราะได้สติ หรือด้วยความโง่เขลาของพระองค์ก็ตาม ข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วย อันนี้เป็นตอนที่เวตาล ทำข้อตกลงนะคะทำข้อตกลงกับพระวิกรมาทิตย์ก็คือเป็นส่วนของต้นเรื่องที่ ถามว่าทำไมเวตาลถึงเล่านิทานนะคะ ก็คือระหว่างทางนั่นแหละ ระหว่างทางจะเดินไปเงียบๆไม่ได้นะคะ แล้วก็ด้วยอุบายของเวตาลเนาะจะเล่านิทานให้พระวิกรมาทิตย์แสดงความคิดเห็นโต้ตอบเพื่อที่จะลอยกลับไปกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นเวตาลก็เริ่มเล่านิทานนะคะ โดยอ้างว่าเรื่องที่เล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เมื่อเล่าจบก็ถามปัญหานะคะ พระวิกรมาทิตย์ก็เพลิดเพลินกับนิทานจนเผลอตอบปัญหา เวตาลจึงลอยกลับไปยังต้นอโศกเหมือนเดิมนะคะ พระวิกรมาทิตย์ก็ทรงกลับไปจับเวตาลมาอีก เป็นอย่างนี้จนถึงเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องที่เราเรียนตอนนี้นะคะ นิทานเวตาลเรื่องที่10ซึ่งตรงกันกับนิทานเวตาลเรื่องที่25ของเวตาลปัญจวิงสตินะคะ พระวิกรมาทิตย์จึงจับเวตาลได้ในเรื่องสุดท้ายนี้ ระหว่างทางที่พระวิกรมาทิตย์พาเวตาลไปหาโยคีนั่นเอง เวตาลก็ได้เผยว่าที่แท้จริงเนี่ยโยคีมีความแค้นกับพระวิกรมาทิตย์อยู่ ซึ่งเป็นความแค้นที่ก่อโดยพระบิดาของพระวิกรมาทิตย์จึงหวังที่จะปลงพระชนของพระองค์เสีย พร้อมกันนี้เวตาลก็แนะนำให้พระองค์ทำเป็นเชื่อฟังคำของโยคีนั้น แล้วก็หาทางฆ่าโยคีนั้นซะนะคะ พระวิกรมาทิตย์ก็ได้ทำตามคำแนะนำดังกล่าว และรอดพ้นจากการทำร้ายของโยคีนั้น อันนี้คือต้นเรื่องหรือว่าเป็นนิทานเรื่องใหญ่ของเวตาลนะคะ ส่วนเรื่องย่อยนั้นจะอยู่ในส่วนที่เวตาลเล่านิทานให้กับพระวิกรมาทิตย์ฟังนะคะ นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมนอกเหนือจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูได้ส่ง เอกสารที่เป็นเนื้อหาฉบับเต็ม แล้วก็เป็นลิงก์ที่ครูอ่านฉบับเต็มให้ฟังแล้วนะคะ นักเรียนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ ถ้าใครยังไม่อ่านนะคะ ส่วนถ้าใครอ่านแล้วอ่านจบแล้วนะคะ เรามาดูบทวิเคราะห์มาศึกษาตัวบทเด่นกันนะคะ ตัวบทเด่นนะคะก็คือ เนื้อเรื่องส่วนที่มันโดดเด่นนะคะที่ครูหยิบมาเล่าให้เราฟังให้เราเห็นภาษาเห็นลักษณะของการเล่าเรื่องของ เวตาลนะคะของผู้แปลนี่แหละของนมส.นี่แหละนะคะว่าใช้ภาษายังไงบ้างนะคะ พระองค์เป็นพระราชาทรงจำจงจำภาษิตโบราณไว้ว่าลิ้นคนนั้นตัดคอคนเสียมากต่อมากแล้ว คำว่าลิ้นคนหมายถึงคำพูดนะคะหมายถึงคำพูดคำพูดของคนเราเนี่ยสามารถทำร้ายตัวเราเองก็ได้ทำร้ายคนอื่นก็ได้นะคะลิ้นคนนั้นตัดคอคนเสียมากต่อมากแล้วนะคะเป็นการสอนเกี่ยวกับการพูดนะคะ เมื่อท้าวมหาพลจะสิ้นบุญนั้นเกิดศึกขึ้นที่กรุงธรรมปุระข้าศึกมีกำลังมากและชำนาญในการศึกใช้ทองคำและเหล็กเป็นอาวุธ คือใช้ทองคำซื้อน้ำใจนายทหารและไพร่พลของพระราชาให้เอาใจออกห่างจากพระองค์และใช้เหล็กเป็นอาวุธฆ่าฟันคนที่ซื้อน้ำใจไม่ได้นะคะก็คืออธิบายเป็นการเขียนบอกว่า ข้าศึกเนี่ยใช้ทองคำและเหล็กเป็นอาวุธนะแล้วก็อธิบายให้ด้วยว่าใช้ทองคำเป็นอาวุธยังไงใช้เหล็กเป็นอาวุธยังไงนะคะเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจเนื้อหาชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้าศึกใช้ทองคำบ้างเหล็กบ้างเป็นอาวุธดังนี้จนในที่สุดรีพลของท้าวมหาพลหรอร่อยย่อยยับไปท้าวมหาพลเห็นจะรักษาชีวิตพระองค์ไว้ไม่ได้ด้วยวิธีรบก็คิดจะรักษาด้วยวิธีหนีตรงนี้เป็นการ เขียนเป็นการใช้ภาษาที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะคำว่ารีพล ก็คือไพร่พลก็คือทหารนั่นแหละนะคะซึ่งเป็นสำนวนแปลของบาลีนะคะ หรอร่อยย่อยยับไปถ้าเป็นทั่วไปเราจะใช้คำว่าร่อยหรอนะคะแต่ว่าคำว่าหรอร่อยย่อยยับมันมีความคล้องจองกันอยู่ทำให้เนื้อหามันมีความโดดเด่นขึ้นมานั่นเองแล้วก็ท้าวมหาพลเห็นจะรักษาชีวิตพระองค์ไว้ไม่ได้ด้วยวิธีรบก็คิดจะรักษาชีวิตด้วยวิธีหนีสังเกตดูคำมันจะเหมือนมีน้ำหนักเท่ากันนะคะรักษาไม่ได้ด้วยวิธีรบแต่จะรักษาด้วยวิธีหนีนะคะเป็นคำที่เหมือนมีน้ำหนักเท่ากันนะคะเป็นประโยคที่มีน้ำหนักเท่ากันนั่นเอง โจรครั้นเห็นชายคนเดียวแต่งตัวด้วยของมีค่าเดินเข้าไปเช่นนั้นก็คุมกันออกมาจะเข้าชิงทรัพย์ในพระองค์ พระราชาท้าวมหาพลเห็นดังนั้นก็ทรงพระแสงธนูยิงพวกโจรล้มตายเป็นอันมากฝ่ายนายโจรได้ทราบว่าผู้มีทรัพย์มาฆ่าฟันพวกตนลงไปเป็นอันมากดังนั้นก็กระทำสัญญาเรียกพลโจรออกมาทั้งหมดแล้วเข้าล้อมพระราชาท้าวมหาพลองค์เดียวเหลือกำลังจะต่อสู้ป้องกันกำลังของพวกโจรได้ก็สิ้นพระชนม์ลงในที่นั้น ตรงนี้สามารถให้แนวคิดกับเราได้หลายเรื่องนะคะไม่ว่าเราจะเก่งกาจแค่ไหนถ้าเกิดว่าเรา มีพรรคพวกน้อยกว่าหรือว่ามีกำลังน้อยกว่าต่อให้จะเก่งแค่ไหนก็อาจจะพ่ายแพ้ให้กับคนที่มีกำลังเยอะกว่าก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรา การที่เราพกของมีค่าหรือว่ามีของมีค่าติดตัวมันอาจจะเป็น จุดเด่นนะคะในการล่อตาล่อใจโจรก็ได้อาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเราก็ได้นะคะในส่วนนี้ทำให้ เราเห็นภาพแล้วก็ได้ข้อคิดในส่วนนี้ด้วยนะคะ พระราชาตรัสว่าเจ้าของรอยเท้าเหล่านี้เป็นหญิงจริงอย่างเจ้าว่าแลน่าประหลาดที่มีหญิงมาเดินอยู่ในป่าแต่ถ้าจะพูดตามเรื่องในหนังสือหญิงที่พระราชาพบในป่ามักจะงามกว่าหญิงที่หาได้ในกรุง เหมือนดอกไม้ป่าที่งดงามกว่าดอกไม้ในสวนตรงนี้นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบนะคะเป็นการเปรียบเทียบผู้หญิงกับดอกไม้ผู้หญิงที่อยู่ในป่าก็คือผู้หญิงที่อยู่ ทั่วไปนะคะที่เจอได้ทั่วไปตามบ้านตามอะไรเนี่ยจะสวยงามแบบธรรมชาติส่วนคนที่อยู่ในกรุงเขาอาจจะมีเครื่องปรุงแต่งอะไรเยอะแยะมากมายทำให้สวยขึ้นนะคะดอกไม้ป่าก็เหมือนกันดอกไม้ป่าก็คือไม่ว่าจะมีหนามมีใบมีอะไรเยอะขนาดไหนมันก็ยังมีความสวยแบบดอกไม้ป่านะคะแต่ ดอกไม้ในสวนก็คือดอกไม้ที่ผ่านการตกแต่งตัดแต่งมาเรียบร้อยถึงจะสวยงามแล้วก็อยู่รวมกันเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการเปรียบเทียบใช้คำว่าเหมือนในการเปรียบเทียบเป็นอุปมานั่นเองนะคะ ต่อมาชายผู้มิใช่คนโง่ย่อมไม่คืนสู่เรือนซึ่งไม่มีนางที่รักผู้มีรูปงามคอยรับรองในขณะที่กลับถึงเรือนนั้นแม้เรียกว่าเรือนก็ไม่ใช่อื่นคือคุกซึ่งไม่มีโซ่เท่านั้นเอง สังเกตดูคำว่าคือคุกนะคะคือเป็นการเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบเรือนก็คือเปรียบเทียบบ้านที่ไม่มีผู้หญิง ไม่มีผู้หญิงคอยรับรองในขณะที่เรากลับถึงบ้านนะคะคือคุก ซึ่งไม่มีโซ่เท่านั้นเอง เปรียบเทียบบ้านเป็นคุกนะคะคำว่าคือเป็นการเปรียบเทียบ แบบอุปลักษณ์นะคะเปรียบเป็นนั่นเองเปรียบบ้านเป็นคุกนะคะตรงนี้จุดเด่นก็คือเป็นการเปรียบเทียบแบบอุปลักษณ์นะคะ ต่อมาพระราชบิดาทรงวิวาหะกับพระราชบุตรีพระราชบุตรทรงวิวาหะกับพระมเหสีแลเพราะคาดขนาดเท้าผิดลูกกลับเป็นเมียพ่อแม่กลับเป็นเมียลูกลูกกลับเป็นแม่เลี้ยงของผัวแม่ตัวเองและแม่กลับเป็นลูกสะใภ้ของผัวแห่งลูกตนตรงนี้เป็นส่วนที่มันเป็นปริศนาหรือว่าเป็นปมปัญหาของเรื่องนะคะที่พระวิกรมาทิตย์เนี่ยไม่สามารถ คลี่คลายปมปัญหาเหล่านี้ได้นะคะเพราะว่ามันจะมีกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการนับญาติเข้ามานะคะหรือว่า ความคลาดเคลื่อนความเข้าใจผิดการกลับตาลปัตรอะไรอย่างเงี้ยทำให้เนื้อเรื่องมันยุ่งเหยิงนะคะจึงยังตอบคำถามไม่ได้ เราลองไปตอบคำถามดูก็ได้นะคะว่าถ้าเกิดลูกของทั้ง4คนนี้ออกมาแล้วเกิดมาแล้วจะนับญาติกันอย่างไรเมื่อมันสลับคู่กันแบบนี้จะนับญาติกันอย่างไรนะคะ ต่อมา อันสุดท้ายนะคะพระราชาทรงตีปัญหายังไม่ทันแตกพอทรงนึกขึ้นได้ว่าการพาเวตาลไปส่งให้แก่โยคีนั้นจะสำเร็จได้ก็ด้วยไม่ทรงตอบปัญหาจึงเป็นอันทรงนิ่งเพราะจำเป็นและเพราะสะดวกก็รีบสาวก้าวทรงดำเนินเร็วขึ้นครั้นเวตาลทูลเย้าให้ตอบปัญหาด้วยวิธีกล่าวว่าโง่จะรับสั่งอะไรไม่ได้ก็ทรงกระแอมอันนี้คือเวตาล จะยั่วยุนะคะในตอนท้ายว่าพระองค์โง่ไหมอะไรเงี้ย จะทูลเย้านะคะก็คือเย้าพูดเย้าแหย่ให้ตอบปัญหาด้วยวิธีการกล่าวว่าโง่นะคะพระองค์แพ้ให้แก่ความฉลาดของข้าแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะให้พระราชาเนี่ยพูดแต่ว่าด้วยความที่ตีปัญหายังไม่แตกด้วยแล้วก็นึกขึ้นได้ด้วยว่าการที่เราจะพาเวตาลไปถึงเป้าหมายได้เราต้องไม่พูดนั่นเองนะคะหลังจากนั้นก็เลยนิ่ง เหมือนมีสตินะคะมีสติขึ้นมาหลังจากที่ใช้ปัญญาในการ ตอบปัญหามาตลอดนะคะครั้งนี้มีสติขึ้นมาบ้างแล้วก็เลยไม่ตอบปัญหาไปทำให้สามารถพาเวตาลไปหาโยคีได้นะคะทีนี้เรามาดู คุณค่าของวรรณคดีนะคะคุณค่าของวรรณคดีเรื่องเวตาลมันให้คุณค่าอะไรกับเราบ้างนะคะ อันดับแรกที่ครูจะพูดถึงนะคะเป็นความดีเด่นด้านกลวิธีการแต่งนะคะ อันดับแรกเลยการใช้สำนวนโวหารนะคะในเรื่องนี้มีการเปรียบเทียบที่ไพเราะและทำให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างนะคะมีมเหสีซึ่งมีพระราชธิดาจำเริญวัยใหญ่แล้วยังเป็นสาวงดงาม มีมเหสีซึ่งแม้มีพระราชธิดาจำเริญวัยใหญ่แล้วยังเป็นสาวงดงามถ้าจะเปรียบกับพระราชบุตรีก็คล้ายพี่กับน้องยิ่งกว่าแม่กับลูกนะคะก็คือเปรียบเทียบความสวยของพระมเหสีเนี่ยว่าไม่ว่าลูกจะโตขนาดไหนแม่ก็ยังไม่แก่ลงเลยประมาณนี้นะคะหญิงที่พระราชาพบในป่ามักจะงามกว่าหญิงที่หาได้ในกรุงเหมือนดอกไม้ป่าที่งามกว่าดอกไม้ในสวนคือไม่ใช่แค่บอกว่าดีแต่ว่า มีการเปรียบเทียบด้วยว่าดียังไงประมาณนี้นะคะบอกว่าสวยแล้วสวยยังไงมีการเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีสำนวนเปรียบเทียบที่ใช้ภาษาสละสลวยแล้วก็แฝงด้วยข้อคิดทำให้ผู้อ่านเกิดความรู้สึกคล้อยตามได้อย่างแนบเนียนด้วยนะคะขอพระองค์อย่ารับสั่งเช่นนั้นเพราะบ้านของผู้เป็นใหญ่ในครอบครัวนั้นถ้าไม่มีแม่เรือนก็เป็นบ้านที่ว่างอันหนึ่งพระองค์ย่อมจะทรงทราบคาถาซึ่งมูลเทวบัณฑิตแต่งไว้มีความว่า ชายผู้ไม่ใช่คนโง่ไม่ยอมคืนสู่เรือนซึ่งไม่มีนางที่รักผู้มีรูปงามคอยรับรองในขณะที่กลับถึงเรือนนั้น แม้เรียกว่าเรือนก็ไม่ใช่อื่นคือคุกซึ่งไม่มีโซ่เท่านั้นเอง พระองค์ย่อมจะทรงทราบด้วยพระองค์เองว่าความสุขแห่งพ่อบ้านซึ่งอยู่โดดเดี่ยวนั้นมีไม่ได้ในบ้านและมีไม่ได้นอกบ้านเพราะไม่มีหวังจะได้ความสุขเมื่อกลับมาสู่เรือนแห่งตนนะคะก็คือเปรียบเทียบ แล้วก็แฝงข้อคิดเกี่ยวกับการ สร้างครอบครัวการมีครอบครัวของคนในสมัยนั้นด้วยนะคะตรงนี้มันจะแสดงให้เห็นถึงสังคมในอดีตนะคะว่านิยมการแต่งงานประมาณนี้นะคะคือเราสามารถไปศึกษา บริบทหรือว่าศึกษาความเป็นไปในอดีตได้จากวรรณคดีได้ด้วยนะคะต่อมา มีการใช้กวีโวหารนะคะมีการใช้สำนวนแปลภาษาบาลีอย่างที่ครูกล่าวข้างต้นนะคะในเรื่องบางตอนอาจจะไม่คุ้นหูผู้อ่านในยุคปัจจุบันก็ได้นะคะเพราะว่ามันผ่านมาแล้วเป็นร้อยปีนะคะ แลความสาวของพระนางเป็นเครื่องประหลาดของคนทั้งหลายเป็นเครื่องประหลาดก็คือเป็นเรื่อง น่าประหลาดใจนะคะจนในที่สุดรีพลของท้าวมหาพลหร่อร่อยย่อยยับไปคำว่ารีพลก็คือทหารนะคะ ก็คุมกันออกมาจะเข้าชิงทรัพย์ในพระองค์คุมกันก็คือรวมกันออกมานะคะ กระทำสัญญาเรียกพลโจรออกมาทั้งหมดคำว่าสัญญาก็คือสัญญาณนะคะสัญญาณครั้นเห็นพวกพินทำลายพระชนพระราชาลงไปแล้วพวกพินเนี่ย พินพอสำเภาสระอิลอลิงลอลิงกาลันก็คือหมายถึงคนป่านะคะกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในป่าในแถบภูเขานะคะ ต่อมาคุณค่าด้านปัญญาและความคิดนะคะนิทานเวตาลเนี่ยมีความดีเด่นด้านเนื้อหาก็คือให้ข้อคิดแล้วก็แฝงคติธรรมรวมทั้งความรู้ต่างๆไว้ด้วยนะคะมาดูว่ามีแบบไหนบ้างนะคะความอดทนอดกลั้นความเพียรพยายามการใช้สติปัญญาความมีสติการเอาชนะข้าศึกศัตรูแล้วก็ข้อคิดเตือนใจนะคะ ความอดทนอดกลั้นในตอนที่ อดทนไม่เป็นทาสอารมณ์นะคะในตอนที่พระวิกรมาทิตย์ตอบปัญหาไม่ได้ ก็ อดทนอดกลั้นนะคะที่จะไม่ตอบไม่โต้ตอบเวตาลกลับไปนะคะสุดท้ายทำให้เวตาลเนี่ยกล่าวยกย่องอวยพรนะคะข้าพเจ้าขอถวายพระพรให้ทรงรับความสำราญเป็นผลแห่งการที่ทรงนิ่งในครั้งนี้ทรงนิ่งก็คืออดทนได้ไม่ตอบไม่โต้ตอบไม่เถียงไม่อะไรนะคะอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่ยั่วยุนะคะ ความอดทนก็ ในทางพระพุทธศาสนาเราก็เรียกว่าความขันตินะคะเป็นคำสอนของศาสนาพุทธ ต่อมาความเพียรพยายามนะคะ เวตาลมักยั่วยุให้พระวิกรมาทิตย์แสดงความคิดเห็นออกมาทำให้พระองค์ต้องกลับไปปีนต้นอโศกเพื่อจับเวตาลใส่ย่ามอยู่หลายครั้ง นับได้ว่ามีความเพียรพยายามมาก ดังที่ผู้แต่งได้เขียนไว้นะคะ พระวิกรมาทิตย์เสด็จปีนขึ้นลงหลายครั้งไม่ย่อท้อ ปรากฏความเพียรเหมือนหนึ่งว่าจะยอมปีนขึ้นลงอยู่จนสิ้นยุค ก็คือเหมือนจะยอมปีนขึ้นปีนลงอยู่ตลอดนะคะ ถ้าเป็นคนเราทั่วไปถ้าไม่มีความพยายามมากพอ อาจจะกลับไปเอาเวตาลได้แค่ครั้งสองครั้งแล้วก็ถอดใจนะคะ แต่ว่าอันนี้ 24 ครั้งนะคะ ครั้งที่ 25 ค่อยไม่ได้กลับไปนะคะ ต่อมาการใช้สติปัญญา คำว่าสติกับคำว่าปัญญาเนี่ยคนละคำกันนะคะ จะใช้แยกกัน ในการแก้ปัญหาต่างๆของคนเรานะคะจำเป็นจะต้องใช้ทั้งสติและปัญญาควบคู่กันไป ปัญญาก็คือความรู้นะคะ สติก็คือ ความรู้ตัวนะคะ รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เราจะใช้ปัญญาเพียงอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่า บางทีการที่เราเหมือนอย่างตัวอย่างพระวิกรมาทิตย์นะคะ รู้ก็ตอบไป อยากจะพูดอะไรก็ตอบไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้สติ ไม่ได้นึกว่าการที่เราตอบไปแล้วมันส่งผลยังไงกับเราบ้างนะคะ พระราชาทรงตีปัญหายังไม่ทันแตก พอทรงนึกขึ้นได้ว่าการพาเวตาลไปส่งแก่โยคีนั้นจะสำเร็จได้ก็ด้วยไม่ทรงตอบปัญหา จึงเป็นอันทรงนิ่ง เพราะจำเป็น และเพราะสะดวกก็รีบสาวก้าวทรงดำเนินเร็วขึ้น ครั้นเวตาลทูลเย้าให้ตอบปัญหาด้วยวิธีกล่าวว่าโง่ จะรับสั่งอะไรไม่ได้ก็ทรงกระแอม คำว่าพอทรงนึกขึ้นได้เนี่ยตรงนี้ก็คือมีสติแล้วนะคะ พอทรงนึกขึ้นได้ นึกขึ้นได้ก็คือเรามีสติขึ้นมาแล้วนะคะ ความมีสตินิทานเวตาลสอนให้เรามีสติรับรู้ได้ รู้จักคิดวิเคราะห์ รู้จักหักห้ามใจก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรลงไปนะคะ มันจะเป็นทั้งในตอนที่พระวิกรมาทิตย์คิดได้ว่าไม่ควรตอบ แล้วก็ในเรื่องย่อยนะคะ ก็คือตอนที่ แบ่งนางกันอะตอนที่แบ่งนางกันนะคะ เอารอยเท้ามาตัดสิน ไม่ได้คิดวิเคราะห์อะไร หรือว่าตัด มีเหตุผลอะไรเลย เอาแค่รอยเท้ามาวัด แล้วก็คิดไปเอง สุดท้ายมันทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายนะคะ มีเรื่องวุ่นวาย จริงๆมันก็ไม่ได้วุ่นวายหรอก แต่ว่าคนฟังนี่แหละรู้สึกวุ่นวายนะคะ เพราะว่าเราใช้เกณฑ์ของสังคมทั่วไปไปตัดสินเขาในเรื่องทำให้เรื่องมันดูวุ่นวายนะคะ จริงๆเขาอาจจะไม่มีปัญหาอะไรกันก็ได้นะคะ ต่อมาการเอาชนะข้าศึกศัตรูนะคะ ข้าศึกใช้ทองคำและเหล็กเป็นอาวุธ คือใช้ทองคำซื้อน้ำใจนายทหาร และไพร่พลของพระราชาให้เอาใจออกห่างพระองค์ และใช้เหล็กเป็นอาวุธฆ่าฟันคนที่ซื้อน้ำใจไม่ได้นะคะ มันก็เป็นกลยุทธ์ของการทำศึกนะคะ เป็นกลยุทธ์ของการทำศึก ถ้าเกิดว่า ใช้วิธีเงียบๆเรียบๆง่ายๆไม่เสียเลือดเสียเนื้อแล้วมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ก็ต้องใช้ กำลังประมาณนี้นะคะแต่ว่า มันก็แล้วแต่ยุคแต่ละสมัยหรือว่าแล้วแต่ทัศนคติแนวคิด ของการทำศึกครั้งนั้นด้วยนะคะ ต่อมาข้อคิดคติเตือนใจนะคะอย่างที่บอกในตอนที่ท้าวมหาพลโดนโจรฆ่านะคะเครื่องประดับเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ได้รับอันตรายจากโจรผู้ร้ายได้แม้จะเป็นชายที่มีฝีมือเช่นท้าวมหาพลก็ตามนะคะเมื่อตกอยู่ในหมู่โจรเพียงคนเดียวย่อมเสียทีได้เช่นกันอย่างที่บอกนะคะไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนถ้าเราไปคนเดียวแล้วเขามีเยอะเขามีกำลังเยอะกว่าเราก็พ่ายแพ้ได้เช่นกันนะคะ ต่อมาคุณค่าด้านความรู้นะคะการอ่านนิทานเวตาลเนี่ยทำให้ได้ทราบเกี่ยวกับวัฒนธรรมและค่านิยมของคนอินเดียในยุคโบราณนะคะเพราะว่านิทานเวตาลแต่งขึ้นตั้งแต่สมัยอินเดียโบราณนะคะค่านิยมเรื่องความสำคัญของสตรีในอินเดีย ผู้ชายเนี่ยจะมีภรรยาได้หลายคนโดยเฉพาะชายที่มียศศักดิ์นะคะเพราะถือว่าเรือนที่อบอุ่นต้องมีแม่เรือน ดังเหตุผลของพระราชบุตรที่ต้องการให้พระราชา มีชายาใหม่นั่นเองนะคะ อยู่เรือนคนเดียวมันไม่มีความสุขมันจะเป็นคุกที่ไม่มีโซ่เท่านั้นเองอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือคุณค่าทั้งหมดของเรื่องเวตาลนะคะ เมื่อเราอ่านแล้วเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างเราลองคิดทบทวนดูนะคะว่าอ่านนิทานเรื่องนี้เสร็จแล้วนอกจากความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วเนี่ยเราได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างแล้วเราสามารถนำเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างนะคะฝากไว้ให้นักเรียนทุกคนได้คิดแล้วก็เรามาทำแบบทดสอบกันนะคะมีจำนวน10ข้อเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ทำนะคะสำหรับคาบนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ